สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด ครับ กรมส่งเสริมการเกษตร ได้โพสต์ข่าวทางเพจ เฟซบุ๊ก กรมส่งเสริมการเกษตร แจ้งข่าวชาวนาไร่ละพัน อัปเดตล่าสุด รายละเอียดดังนี้ครับ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้โพสต์ทางเพจว่า มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังและนาปี ปี สองห้าหกแปด ข้อมูลณ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด ขอเน้นย้ำเกษตรกรที่แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว ให้ตรวจสอบและลงชื่อในแบบติดประกาศ และหรือเข้าร่วมและลงชื่อในการประชาคม เนื่องจากเกษตรกรต้องรับรองข้อมูลของตนเอง หากไม่ลงลายมือชื่อ จะไม่ถือว่า จะถือว่าไม่ผ่านการตรวจสอบ และข้อมูลจะไม่ถูกส่งเข้าร่วมโครงการนะครับ และในเพจกรมส่งเสริมการเกษตรก็มีรูปด้วย ก็จะขยายใหญ่ๆ เพื่ออธิบายดังต่อไปนี้ ใครที่ใช้ เฟซบุ๊ก ครับ สามารถกดลิงก์ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้ ดูด้วยตนเองก็ได้นะครับ เพจกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เขาบอกว่าอัปเดตการส่งข้อมูล มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังและนาปีข้อมูลณ สิบห้า กันยายน หกแปด ก็คือผู้ปลูกข้าวนาปรังนี่ เขาส่งข้อมูลให้ธกสโอนไร่ละพันนี่เขาส่งไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะนาปรังก่อนนะครับ ส่งไปแล้ว แปดแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือนนะ แต่ว่าข้อมูลที่โอนณวันที่หนึ่งกันยาเท่าที่เราดูข้อมูล ธกสโอนได้ประมาณ เจ็ดแสน กว่าครัวเรือนนะครับ แสดงว่าส่งไปทั้งหมด แปดแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือนนี่ก็ยังโอนไม่ได้ทั้งหมด ก็จะต้องรอดูรอบต่อไปนะครับ ว่าจะโอนส่วนที่เหลือยังไงครับ แล้วก็วันที่ สิบห้า กันยายนนี้วันนี้เขาก็บอกว่าส่งข้อมูลผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังให้ธกสอีกเพิ่มเติมอีก ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือนนะครับ การจ่ายเงินเป็นไปตามรอบการจ่ายของธกส คือกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขามีหน้าที่ส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวให้ธกสอย่างเดียว แต่ว่าธกสนั้นก็ต้องนำข้อมูลไปประมวลผลแล้วก็โอนภายในไม่เกินสามวันทำการนับจากวันได้รับข้อมูลนะครับ เขาก็บอกว่าการจ่ายเงินโอนไร่ละพันให้ชาวนานี่เป็นไปตามรอบการจ่ายของธกสนะครับ รวมกรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังให้ธกสแล้ว ทั้งสิ้น แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ ครัวเรือนนะครับ คิดเป็น เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ จากเป้าหมายเกษตรกรผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังทั้งหมด แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนครับ แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนนี่ส่งให้ธกสแล้ว แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ ครัวเรือนนะครับ ก็รอรับเงินรอบต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับ และกรมส่งเสริมกรมส่งเสริมการเกษตรยังบอกว่าหากเกษตรกรยังไม่ได้รับเงิน ให้ตรวจสอบและติดตามแก้ไขก่อน ก่อนสิ้นสุดก่อนสิ้นสุดโครงการสามสิบกันยายนก็คือการโอนเงินช่วยผู้ปลูกข้าวนาปรังเนี่ยจะสิ้นสุดโครงการสามสิบกันยายนก็แสดงว่าหลังวันที่สิบแปดหลังวันที่ยี่สิบ ถ้าใครไม่ได้เงิน รีบแก้ไขด่วน นะครับก็คือใครที่ตรวจสถานะการลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับตรวจสถานะสถานะการลงทะเบียนปลูกข้าวแล้ว นะครับปรากฏว่าส่งธกสแล้วแต่ส่งธกสแล้วยังไม่ได้เงินนั่นแหละนะ ส่งธกสแล้วยังไม่ได้เงินช่วงวันที่สิบแปด กับยี่สิบเนี่ยยังไม่ได้เงินหลังวันที่ยี่สิบ หลังวันที่ยี่สิบ อย่าเกินวันที่ห้าก็แล้วกันนะ ให้รีบ แก้ไขข้อมูลข้อมูลที่ควรแก้ไขก็คือตรวจสอบว่าบัญชีธนาคารชื่อบัญชีธนาคารนามสกุลผู้เปิดบัญชีธนาคารเนี่ย ตรงกันไหมกับลงทะเบียนปลูกข้าวครับ ชื่อนามสกุลเขียนยังไงสะกดยังไงชื่อก็ต้องสะกดเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับชื่อนามสกุลสะกดเหมือนกันเป๊ะๆในชื่อบัญชีธนาคารและ ข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวชื่อต้องตรงกันเป๊ะๆนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองหากโอนไม่สำเร็จก็คือบัญชีอาจมีปัญหาโดนปิดโดนล็อกบัญชีไม่เคลื่อนไหวต้องติดต่อธกสรีบแก้ไขนะครับนี่แหละครับเขาให้รีบแก้ไขให้สิ้นสุดก่อนสามสิบกันยายนนะครับใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับ เอานี่ประเด็นนาปรังนะครับ ทีนี้ประเด็นนาปีเขาบอกว่ากรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูล ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปี ยี่สิบเก้าสิงหาคม หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นสิบห้า ครัวเรือน แต่ที่โอนไปนี่ ตามข่าวรอบที่แล้วที่มีการโอนวันที่สอง สาม สี่กันยายนนี่ เขาบอกว่าโอนล้านเจ็ดแสนครัวเรือนนะก็ยังไม่ได้รับครบอยู่นะ นี่เสร็จแล้ววันที่สิบห้ากันยายนนี่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ธนาคารธกสอีกนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลให้ธนาคารธกส หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบแปดครัวเรือนนะครับ รวมส่งข้อมูลให้ธกสแล้วสองครั้ง สามจุดห้าห้า ล้านครัวเรือนคิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหก ของโครงการจากเป้าหมายเกษตรกรผู้ลงทะเบียนปลูกข้าว สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือน นั่นหมายความว่า สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือนนี่ ประชาคมแล้วและ กรมส่งเสริมการเกษตรส่งให้ธกสแล้ว สามจุดห้าห้า ล้านครัวเรือนนะครับรอรับการโอนเงินรอบต่อไป สิบเอ็ด กันยายนนะครับทั้งนี้เกษตรกรหนึ่งครัวเรือนอาจมีแปลงเพาะปลูกมากกว่าหนึ่งแปลงนะครับเกษตรกรตรวจสอบสถานะการเข้าร่วมโครงการด้วยตนเองนะครับผ่านเว็บไซต์ นะครับ หากอยู่ระหว่างการประชาคม ตรวจ ตรวจผลการลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะครับหากอยู่ระหว่างการประชาคมต้องไปลงลายมือชื่อเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลนะครับเขาจึงจะส่งข้อมูลไปธนาคารธกสนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวของกรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งข่าวพี่น้องชาวนาวันนี้ครับแจ้งวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ